ผมนี่ไม่เคยเชื่อเลยเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือพลังงาน manifest อะไรนั่นนะแต่สิ่งที่คิดลิซ่าคนธรรมดาเลย แต่เขาแค่ชอบเคป๊อปชอบนักร้องเกาหลีเขาเลยไปตามหาฝันเขาเขาเชื่อว่าเขาทำได้ มันก็ดูธรรมดาไปนะลิซ่าเนี่ยตอนที่ได้คัดตัวจาก สี่พัน คนในประเทศไทยใช่ไหมลิซ่าคือหนึ่งคนที่ได้ไปประเทศเกาหลี แล้วก็คัดจากเกาหลีอ่ะสิบคนอ่ะเหลือสี่คน คุณรู้ป่ะว่าลิซ่ารอกี่ปีอ่ะกว่าจะได้สำเร็จแบบนั้นนะลิซ่ารอถึงห้าปีปล่อยคลิปของลิซ่าแค่นั้นแหละคือลิซ่าดังเลยเว้ยสิ่งหนึ่งที่ลิซ่ามีก็คือความเชื่อมั่น แล้วก็การทำอย่างที่เขาตั้งใจไว้ว่าเขาอยากจะเป็นแบบเคป๊อปในเกาหลี แต่สิ่งที่ลิซ่าเป็นก็คือลิซ่าเป็นได้ยิ่งกว่านั้น และตันโออิชิอ่ะเรียนไม่จบม สาม มาเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ จนเขามีเงินไปเปิดแผงหนังสือพิมพ์พอต่อยอดมาเรื่อยๆแล้วเขาก็เจ๊งล้มละลายจากต้มยำกุ้งแต่เขาไม่เคยยอมแพ้เว้ยแล้วเขาก็ทำธุรกิจออกมาเรื่อยๆจนธนาคารให้กู้เงินเขากู้เงินแล้วเขาเห็นลู่ทางว่าประเทศไทยเนี่ยมีร้านญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมแต่มันไม่มีร้านอาหารญี่ปุ่นที่มันถูกเลย คุณตันก็มีไอเดียดิคือจากแซลมอนอะซาชิมิชิ้นละสามร้อยใช่ไหมคุณตันทำเกินกว่านั้นครับบุฟเฟ่แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือว่าชาที่เขาทำในร้านอะขายดีมากเว้ยและแกก็ปิ๊งไอเดียว่าถ้าลูกค้าขอขอกลับขนาดเนี้ย มันต้องขายดีแน่ๆเลยสรุปคืออะไรรู้ป่ะคุณตันเอาโออิชิไปวางในร้านสะดวกซื้อปรากฏว่าไงรู้ป่ะคือดีเกินคาด สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าคนพวกเนี้ยนะเขาเห็นปลายทางเว้ยเออแล้วแม่งเกี่ยวอะไรผม สิ่งที่ผมบอกคือว่าชีวิตเราอ่ะคือถ้ามันไม่มีส้นตีนอะไรดีอยู่แล้วอ่ะคือเราเห็นจุดหมายปลายทางไหมว่าข้างหน้าเนี่ยมีที่อะไร คือถ้าผมยังทำตัวเละเทะแล้วไปกินเหล้าแล้วก็เจ้าชู้อีกอ่ะแทนที่ผมแม่งจะสร้างตัว แล้วดูอนาคตดิว่าจะเป็นยังไง คือทุกอย่างผมเลิกหมด เนี่ยคือผมเมื่อหลายปีที่แล้วนะ คือยังนั่งเมาอยู่เลย แต่ตอนนี้นะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าวันข้างหน้าเนี่ย ผมไม่ต้องไปทำงาน อ่ะสักประมาณ สามสิบเจ็ด เพราะว่าอะไรทุกคนแม่งอาจจะบอกมึงบ้าไปแล้ว เออ ผมบ้า ผมบ้าที่ผมอ่ะอยากมีชีวิตที่ดี อยากเลี้ยงครอบครัว อยากดูแลคนในครอบครัวเว้ย ผมก็เลยเริ่มต้นทำออนไลน์ทำงานโมเดลนะ คุณเชื่อไหมทำงานโมเดลเนี่ยผมอ่ะ ไม่ได้ลงทุนสักบาทหนึ่ง รู้ว่าทำยังไง ผมจะบอกเคล็ดลับให้คุณฟัง คุณจะเอาไปดัดแปลงกับอะไรก็ได้ ผมว่าแค่รู้ว่าคนไทยเนี่ยโมเดลเนี่ยหายาก แล้วผมก็ไปสืบมาเลยว่าโมเดลให้หาจากไหน สุดท้ายผมก็รับ pre-order โมเดล โดยที่ผมแม่งไม่เสียเงินเลย ผมจับเงินแสน นั่นน่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ธุรกิจน่ะมันมีอุปสรรคเสมอ แล้วมันสอนให้เราอ่ะมีบาดแผล แล้วเราอ่ะ ประสบการณ์ตรงนั้นอ่ะมาทำให้เราอ่ะแข็งแกร่งมากขึ้นเว้ย ถ้าผมยอมแพ้เนี่ยตอนนั้นนะ ทุกวันนี้ผมไม่ได้มีชีวิต อยากจะไปไหนก็ไป อยากเลี้ยงลูกอะไรตอนไหนก็ทำต่อจากโมเดลมา ผมเริ่มเรียนรู้เรื่องลงทุน เสร็จปุ๊บผมเริ่มเรียนรู้เรื่องเป็นนายหน้า คือนายหน้าก็แม่งโคตรดีเพราะว่าสมมุติใช่ไหมคุณมีคอลลาเจนแบบนี้ใช่ไหมคุณแค่ขายบอกเนี่ยว่าคอลลาเจนแม่งมีอะไรบ้าง แค่นี้คุณคุณไม่ต้องสต็อกของ คุณก็ปักลิงก์เอา คุณก็ได้ค่าคอม คือแม่งโคตรง่ายบนโลกใบเนี่ยถ้าคุณอยากจะหาเงินจริงๆไม่ใช่แม่งไปรอแบบเฮ้ยวันนี้แม่ง ผมแค่อยากจะรู้แบบนี้แหละ คือคุณอยากจะเป็นอะไรดูคุณดูอยากจะแรปแป๊บโพดิคุณดูอย่างคนอื่นดิโทษโชคชะตา โทษดวง โทษนู่นโทษนี่ แต่คุณไม่เคยโทษตัวเองเลยว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันตอบโจทย์กับชีวิตของคุณได้ไหม อนาคตมันคืออะไร ผมปล่อยวางจากร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ผมทำไมผมถึงไม่ไปช่วยแม่ผม บางทีผมไปช่วยผมไม่ได้เอาเงิน ผมอยากจะทำตรงนี้ ผมอยากจะทำอนาคตของผมเว้ย สิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่ผิดพลาดมา เรื่องโมเดลอ่ะ ปัญหามันเยอะ เดี๋ยวของแตกนู่นนี่นั่น ต้องมาคอยแก้ไขปัญหาลูกค้า นั่งสมาธิทุกวัน แล้วบอกตัวเองว่าทำได้ มันไม่มีหรอกครับ ล้มแล้วไม่ลุกอ่ะ มันมีแต่ล้มแล้วต้องลุก ทุกวันนี้คุณก็รู้ว่าเศรษฐกิจยังไง คุณจะสามารถหาเงินได้ทั่วโลก ถ้าคุณฝันใหญ่ ยังไงคุณก็ทำได้ Never give up ครับอย่าไปยอมแพ้ ถ้าท้อแล้วลุกครับ ท้อได้แต่อย่าถอย เพราะท้อมีไว้ลิงถือ คุณเป็นลิงเหรอ ถึงได้ถือลูกท้อ และเชื่อในกฎของแรงดึงดูด คุณเชื่อไหม อันนี้คือรูปผม ผมขายของออนไลน์ ผมไม่ได้ใช้ต้นทุนสักบาทหนึ่ง เนี่ย คุณเอารูปพวกนี้ไปดูนะ คลิปที่ผมถ่ายเนี่ย ผมไม่เคยซื้อของเลยเออ ผมไม่เคยซื้ออะไรเลย มีแต่ขอเขา เขารู้ถึงความสามารถของเรา ผมอยากเป็นนักรีวิวเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้ว ผมเห็นลิซ่าทำไมรู้ว่า ผมเห็นลิซ่าถืออะไรก็ขายได้เว้ย เออ ผมเลยคิดในใจเลยว่าลิซ่าแม่งโคตรเฟี้ยวเลย ถืออะไรก็ขายได้ กูก็อยากเป็นแบบลิซ่าบ้าง เออ ผมคิดในใจแบบนี้เลยนะ จนทุกวันนี้ของทุกอย่างเนี่ย ที่ผมรีวิวทุกอย่าง ผมไม่เคยซื้อเลย มันมีอยู่อย่างเดียวที่คุณน่ะ จะทำไม่ได้ เพราะว่าใจคุณน่ะ ไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณแม่งทำได้ ทุกคนลิซ่าคุณตัน ผมจะบอกเลยนะทุกคนแม่งเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ย แต่แค่หัวคิดของเขาอ่ะไม่เหมือนพวกเรา อยากจะไปปาร์ตี้ทุกวันตื่นมากูแม่งอ่ะมีชีวิตพอใช้เป็นวัน ชีวิตพอใช้เป็นวัน ดูข้าวบ้างว่าแม่งจานเท่าไหร่ละอย่าคิดว่าทุกวันนี้แม่งพอแดก ดูน้ำมัน ถ้าทุกวันนี้มันพอแดกนะคนไม่ทะเลาะกันเรื่องเงินหรอก ตื่นได้ละหัดยอมรับความเป็นจริงบ้าง และจดสิ่งที่คุณต้องทำความเชื่อมั่นเว้ย ถ้าคุณไม่เชื่อตัวเองแล้วใครจะมาเชื่อ กฎแรงดึงดูดอ่ะ หรือการ manifest อ่ะ ผมบอกเลย แม่งมีอยู่จริง แต่มันต้องลงลึกกว่านั้น ผมอ่ะจะจะพูดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เงินอย่างออนไลน์เนี่ย คุณเป็นได้ และพลังจิต หรือว่าพลังจักรวาลอะไรก็แล้วแต่ คุณแค่เชื่อมั่น คุณเป็นมันและทำมัน คุณจะเชื่อมถึงมันทุกๆวันทุกๆวัน จนคุณกลายเป็นมันลิซ่าคุณตัน คุณดิว ผมถึงจะยังไม่สำเร็จ แต่ผมก็ยังเดินอยู่ในลู่ทางของผมที่สบายกว่าเดิม เริ่มวันนี้ครับ คุณคิดว่าคุณเก่งอะไร แล้วคุณจดมันออกมาสิบอย่างที่คุณทำได้ คัดออกมาให้เหลือห้าอย่างห้าอย่างอะไรคุณดี คัดออกมาเหลือสามอย่าง สิ่งที่คุณทำได้และชอบที่สุดคัดออกมาเหลือสามอย่าง นั่งสมาธิทุกวัน คุณจะหาตัวเองได้ เริ่มวันนี้จดว่าคุณต้องทำอะไร ลองพูดหน้ากล้องทุกวัน แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณอ่ะ แม่งไปได้ไกลกว่า อย่าสนใจว่าใครมองมองคุณบ้า แต่คุณสนใจว่าครอบครัวคุณไม่มีแดกดีกว่า คุณทำได้ เพราะผมเชื่อว่าผมอ่ะทำได้ครับ ทุกคนมีความฝันอยู่แล้ว อย่าปล่อยให้ฝันอ่ะ มันเป็นแค่ฝันกลางวันนะครับ